ปลาที่ไปจับมาค่ะ ขนุนต้นนี้ ขนุนสีทอง โตมากเลยค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ลูกสุกแล้วไม่มีปัญญาเก็บ มีแต่สุกร่วงค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ